นี่คือที่มาของคำว่าก่อนจะสวยงามเช่นนี้ ฉันเคยเป็นผีมาก่อนดูนะคะ สภาพตอนตื่นก็แบบนี้แหละค่ะ หัวฟูมาก ตื่นมาแล้วอาบน้ำแต่งตัวนะคะ ผมยังไม่แห้งเลยทุกคน แกะกับข้าวกินก่อนเลยจ้า เรื่องกินเรื่องใหญ่ เรื่องอื่นเอาไว้ทีหลัง กับข้าวของเราวันนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้เลยหนีไม่พ้นคือส้มตำ ส้มตำนี้จะมีทุกวันแม่ค้าร้านส้มตำคือแทบจำหน้าได้ วันนี้ข้าวปอก็หารครึ่งกับปาร์ตี้เหมือนเดิมนะคะ กินไม่หมดนะ กินข้าวเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็มายุ่งกับธุระในเรื่องของเรื่องเรียนนะคะ แล้วก็เรื่องทำงาน แก้แบบรถแห่คุยงานนะคะ ซึ่งตอนนี้ปอก็กำลังเตรียมทำรถแห่ใบปอรัตยาคันใหม่นะคะ ก็เป็นรถ10ล้อ ระบบเสียงชอช้างลำโพงหมุนหน้าหมุนหลัง แบบที่ส่งมาตรงไหนไม่ชอบตรงไหนอยากแก้นะคะ ปอก็มาร่างแบบเขียนแก้ เพื่อจะส่งให้ทีมช่างเขาดูนะคะ ว่าปออยากได้ประมาณนี้ประมาณนี้นี่นะคะ ก็เขียนวาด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 ไป แล้วก็ทั้งเรื่องเรียนด้วยช่วงนี้ยุ่งจริง ๆ ค่ะ เดี๋ยวตัดภาพมาถึงตอนเย็นเลยนะคะ ตอนนี้ปอก็มางานที่โรงเรียนบาร์บุรีรัมย์นะคะ มาถึงหน้างานก็เตรียมตัวรอขึ้นเวทีแล้วนะคะ ปอเป็นนักร้องที่ค่อนข้างจะโดนบูลลี่บ่อยในเรื่องของรูปร่างนะ วันนี้ก็ ก่อนมางานก็โดนไปและรอบหนึ่งนะคะ โดนบ่อยตอนแรกก็คือ ก็คิดว่ามันปัญหาของเขานะมันไม่ใช่ของเรา เพราะว่าคนที่เขาจ้างเราก็คือเขาก็ชอบอะค่ะ แต่ว่าก็จะมีคนที่ชอบพูดว่านักร้องทำไมเตี้ยจังอะไรอย่างเงี้ย นักร้องก็ต้องหุ่นดีๆ สูงๆไหมหุ่นเพรียวๆไหม แต่ทำไมปอทั้งเตี้ยทั้งอวบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีคำแบบนี้ที่พูดบ่อยๆนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วปอก็พอใจในรูปร่างของตัวเองนะเราก็บอกว่าเราก็ไม่น่าเกลียดนะก็พอไปวัดไปวาได้อยู่อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็จะมีบูลลี่มาตลอดเลย ทั้งในเรื่องของหน้าตาแล้วก็รูปร่าง แต่ส่วนมากก็จะโดนบูลลี่ในเรื่องของรูปร่างบ่อย สะโพกใหญ่จังต้นขาใหญ่จังต้องผ่านการมีลูกมาแล้วแน่เลยอะไรเงี้ย ก็จะมีแบบนี้มาตลอด แต่จริงๆแล้วก็คือปอเป็นกรรมพันธุ์ที่บ้านก็คือหุ่นรูปร่างของเราอะก็จะประมาณนี้ แต่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะ กับคนที่ชอบว่าคนอื่นทำไมต้องดึงจุดด้อยของคนอื่นมาพูด เจอหน้ากันสิ่งแรกที่เห็น เราต้องพูดในสิ่งที่ดีๆก่อนหรือเปล่า แต่ก็มักจะมีคนประเภทหนึ่งที่ชอบติ ติทุกอย่าง ติทุกเรื่อง ชมคนอื่นไม่เป็นต้องหาข้อเสียของคนอื่นมาติตลอดอะไรเงี้ย มันมีคนประเภทนี้อยู่จริง ๆนะคะ หรือว่าเขามีปมด้อยก็ไม่แน่ใจเนาะ แต่จริงๆ ถ้าพูดกันง่ายๆ มันก็เป็นในเรื่องของมารยาทพื้นฐานของสังคมเลยนะ การที่สื่อออกไปแบบนั้นก็คือรู้สึกว่าเป็นคนไม่มีมารยาทเลย วันนี้มีความพิเศษนะคะ คุณพี่มีนากับสามีคือมาดูคอนเสิร์ตปอด้วย เป็นเจ้าของสวนอาหารมีไฮ่มีนา จังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งเป็นเจ้าภาพเก่าของปอที่เคยจ้างปอนะคะ และพี่ก็บอกว่าเดี๋ยวจะจ้างใหม่อีกอยู่นะ ดีใจมากเลยนะคะ ที่เห็นเจ้าภาพเก่าเขามาหามาให้กำลังใจเราแบบนี้ รู้สึกถึงมิตรภาพที่ดีอะค่ะ นี่แหละเขาถึงบอกว่าคนติไม่จ้าง คนจ้างไม่ติ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศหลังเลิกงานนะคะ ถ้าหลังเลิกงานนี่มาถ่ายรูปกับปอได้เลย แต่ว่าตอนอยู่ที่บนเวทีบางทีปอก็อาจจะไม่ค่อยได้ถ่ายรูปด้วยเนาะ เพราะว่ายังต้องโฟกัสในเรื่องของการร้องเพลง ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่มาให้กำลังใจนะคะ มีงานติดต่อมาได้ 0911157453 ค่ะ